TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า S ราคา สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองครับผม สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับกับยอดนะครับตี๋รถสวยนะฮะที่ปทุมธานีรังสิตคลองสองธัญบุรีนะครับเราก็วันนี้นะฮะจะนำเสนอ Toyota Vios นะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว S นะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับเพราะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ตัว S นะฮะด้านหน้าจะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ให้เลยนะครับมีไฟ daytime ให้นะครับตัวนี้พร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมรถสวยนะฮะรับประกัน warranty เรื่องโครงสร้างนะฮะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมานะครับหากพบเจอนะฮะสิ่งที่พูดมาแล้วนะครับสามารถนำมาคืนได้เลยนะครับเรารับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับระบุในสัญญา นะฮะชัดเจนเลยนะครับส่วนด้านข้างนะฮะตัวนี้นะฮะจะเป็นแม็กใหม่เลยนะครับขอบ สิบเจ็ด นะฮะตัวนี้นะฮะยางใหม่แม็กใหม่กันไปเลยนะครับหน้ายางนี่จะเป็น สองศูนย์ห้า นะครับสี่สิบห้านะ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับแม็กใหม่ยางใหม่เลยนะครับส่วนด้านข้างนะฮะจะมีนะฮะไฟเลี้ยวตอนด้านกระจกมองข้างให้ด้วยนะครับมือจับเป็นโครเมียมนะครับตัวนี้เราแต่งมาเรียบร้อยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตแล้วก็นะติดฟิล์มนะใส่กันสาดมาครบเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะก็ได้ตัวท็อปของรุ่นไปเลยนะครับนะฮะด้านหลังก็จะมีสเกิร์ตนะฮะแล้วก็มีใส่ท่อคู่มาด้วยนะนะฮะมีเซ็นเซอร์ ให้สองตำแหน่งนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า S คันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้นี่เองนะครับ สวย แน่นอนฮะเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับผม ครับสำหรับคันนี้นะฮะอย่างที่บอกนะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า S ตัวพิเศษเลยนะครับกุญแจนะจะเป็นแบบ push start นะครับผมนะสามารถ start stop นะฮะที่ตัวรถได้เลยครับไม่ต้องบิดลูกกุญแจนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ two-tone สองสีนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัว S อย่างที่บอกนะพวกคอนโซลนะฮะด้านแผงประตูนี่จะเป็น two-tone ทั้งสองสีนะครับเป็นสีเลือดหมูนะครับตัดนะครับผมนะฮะ พวงมาลัยนะครับผมเป็นแบบหุ้มหนังนะครับเป็น multifunction นะครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัวนี้นะฮะหน้าจอนะครับมี กล้องถอยนะฮะให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction นะรับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะครับสามารถเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้เลยนะครับตัวนี้ก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับพร้อมกับ เอ บี เอส นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับครับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เลยนะครับนะฮะแล้วก็มีช่องใส่เอกสารให้สองช่องเลยนะครับด้านหลังนะเป็นเบาะหนังนะครับผม อ่าเบาะหนังนะฮะมี belt นะฮะคาดให้นะครับถูกต้องตามกฎหมายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะภายในห้องเครื่องกันต่อเลยครับครับสำหรับตัวนี้นะฮะจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะ หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นเครื่องดูโอนะ วี วี ที ไอ หัวฉีดคู่นะครับตัวนี้ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับอย่างที่บอกนะฮะการ รับประกันของเรานะครับรถทุกคันนะฮะจะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะฮะน็อตต่างๆจะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะฮะเพราะของเราจะเน้นย้ำเรื่องนะฮะเรื่องโครงสร้างรถเป็นหลักนะครับพลิกคว่ำชนหนักตัดต่อไม้ไม่แท้นะฮะมาคืนได้เลยนะครับจมน้ำอัคคีภัยนะฮะตรวจพบเจอเอามาคืนได้เลยนะครับรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องตัวนี้นะครับเรามีบริการนะครับซ่อมศูนย์ให้ สอง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับสามารถเข้าศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปราคากันทีนะครับว่าตัวนี้นะครับเราตั้งขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม สำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ตัว S นะครับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด สีขาวนะครับตัวท็อปสุดเลยย้ำเลยนะครับได้ตัวนี้ไปคุ้มแน่นอนนะฮะออปชั่นนี่เต็มเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านเพื่อนท่านใดนะครับสนใจก็ติดต่อหายอดได้เลยครับมาหาที่ตี๋รถสวยของเราก็ได้นะครับอยู่ที่ปทุมคลองสองธัญบุรีนะครับมาไม่ถูกโทรเบอร์โทรนะฮะ โทรมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างบนนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับตัวยอดก็ขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวฝากติดตามลิงก์ต่างๆของเราด้วยนะครับก็อย่าลืมติดตามยอดด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนครับสวัสดีครับ
รู้สึกดีมากครับสำหรับ การให้บริการ ตี๋รถสวยฮะ
ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวค่ะ
สุดยอดครับผม
ค้าขายออกรถฟรีดาวน์ได้ที่ตี๋รถสวยนะครับ